โอ้โห สวยงาม นี่นะครับ เรามุ่งหน้าสู่เมืองยาสวันนี้จุดหมายปลายทางอยู่ที่เมืองยาส ระหว่างทางอยากให้ คนทั่วโลก ได้เห็นว่า ประเทศอิหร่านเนี่ยที่เข้าใจกันมาตลอดว่ามันแห้งแล้ง มันไม่มีอะไรจะกินนะมันเป็นทะเลทรายเนี่ยก็ลองดูนะครับเนี่ยบนเส้นทางที่เราเดินทางจากเมืองชีราสไปที่อิสฟาฮานไปที่เมืองยาส ดูสิครับว่า ระหว่างเนี่ยสองข้างทางเนี่ยมันแล้งไหมเนี่ย มีแต่ความเขียวชอุ่มครับเนี่ยนะฮะ นี่ เขียวตลอดเส้นทาง มีทั้งแปลงปลูกข้าวสาลี มีทั้งแปลงปลูกหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์ ผักพื้นเมือง เนี่ยครับ ถนนหนทางก็ดีนะครับมีลาดยางเป็นมอเตอร์เวย์สายสำคัญที่เชื่อม ทางใต้สุดขึ้นไปภาคกลางของประเทศอิหร่านเขา บนภูเขานั่นคือส่วนหนึ่งของเทือกเขาซาโกรสซึ่ง แล้งจริง แต่ว่าพื้นราบ ไม่แล้งครับปลูกพืชผัก ผลไม้ พื้นที่สีเขียวที่เห็นเนี่ยคือของจริง ไม่ใช่ภาพมายานะอันนี้ของจริงครับเนี่ยเนี่ยอยากให้เห็นครับอยากให้เห็นนะ นี่ครับวิวสวยด้วย ฟ้าเป็นฟ้า อ่า ถนนก็ดีครับ รถก็ดีนะ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับตลอดเส้นทางนะครับ จนกระทั่งถึงเมืองยาส ช่วงนี้ช่วงที่อยู่ใกล้เมืองชีราสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชผัก อ่าปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ปลูกข้าวสาลีปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วขึ้นไปเหนือกว่านี้ใกล้ๆเมืองยาสเข้าไป นะก็จะเป็น ไร่พิทาชิโอนะเป็นพืชไร่ตระกูลพืชไร่นะครับปลูกอัลมอนด์ปลูกพิทาชิโอ นะส่วนใหญ่ทางใกล้เมืองยาสก็จะเป็นพืชไร่ชนิดนั้นนะครับแต่เนี่ยเนี่ยมีสปริงเกอร์ด้วยนะไม่ธรรมดาเนี่ยเนี่ย นะ อ่ามองไม่เห็นจากนี่ ตอนนี้เดือนเมษายนอากาศยังเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวนะแต่ถ้าตอนเช้าๆ หกโมงเจ็ดโมงก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวบางนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายังมีความหนาวอยู่ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับช่วงเช้าๆตอนนี้กลางวันก็ขึ้นมาที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา นะครับอันนี้คือกลางเดือนเมษายนนะครับ ห้าตอนนี้ลุงเชน มาถึงเมืองอะบาคูนะครับ ก็แวะชมโรงทำน้ำแข็งโบราณ ยุคศตวรรษที่ สิบเอ็ด ของเมืองอะบาคูนะครับ ซึ่งอยู่ ทางเข้าตัวเมืองพอดี ถ้ามาจากทาง เมืองซาฟาชานะครับ โรงทำน้ำแข็งแห่งนี้ก็จะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองอะบาคู นะครับ นี่เป็นโรงทำน้ำแข็ง ที่สามารถผลิตน้ำแข็งได้จริงๆนะครับ จะมี พื้นที่ที่เหมือนอ่างเก็บน้ำ ที่เจ้าหน้าที่เขาจะเอา น้ำมาเติมนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเอาน้ำมาเติมให้เต็มอ่าง พอเข้าหน้าหนาว น้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าหลักการการสร้างโรงน้ำแข็งอย่างนี้เนี่ย จะเป็นทรงกรวยที่สูงขึ้นไปนะประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เมตร แล้วก็ปลายเปิด เนี่ยปลายข้างบนนี้จะเปิดไว้เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดี อากาศร้อนก็จะลอยขึ้นข้างบน ส่วนอากาศเย็นก็จะเข้ามาด้านล่างที่มีประตูมีช่องลมอยู่นะครับเนี่ย จึงทำให้ อากาศด้านในของโรงทำน้ำแข็งเนี่ยมันเย็นตลอดเวลา ยิ่งเข้าหน้าหนาวนี่ยิ่งเย็น แล้วก็น้ำที่เขา ตักมาใส่อ่างข้างล่างนี้ นี่คืออ่างที่บรรจุน้ำลึกลงไปประมาณ สาม เมตร อันนี้ความกว้างประมาณ แปด เมตรนะครับ น้ำที่ใส่ไว้เต็มเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำแข็งในเดือน ธันวามกรากุมภายังแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง จนกระทั่งถึงเข้าหน้าร้อน นะเขาจึงมาตัดน้ำแข็งแบ่งปันให้ชาวบ้านชาวเมืองไปใช้นะครับ นี่คือหลักการ ทำน้ำแข็ง โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า จากนวัตกรรมที่ช่างชาวเปอร์เซีย โบราณยุคศตวรรษที่ สิบเอ็ด สิบสอง คิดได้ และก็สามารถผลิตน้ำแข็งได้จริง นะครับ จาเมมอส ตอนนี้ลุงเชนมาอยู่ที่ด้านหน้าของ มัสยิดจาเมมอส ของเมืองยาสนะครับ ซึ่งเป็นมัสยิดประจำเมืองที่สวยงามมาก นะและมีหอมินาเร่หอคู่ ที่สูงที่สุดในบรรดาหอมินาเร่ทั้งหลายในประเทศอิหร่าน สูงถึง สี่สิบแปด เมตร และก็ด้านในตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบสีที่สวยงามมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ใต้โดมประธานของมัสยิดแห่งนี้ นี่ด้านหน้าซุ้มประตูใกล้ๆครับ จะเห็นกระเบื้องเคลือบสี ที่สวยงาม โทนสีเขียว น้ำเงิน ฟ้า และก็มีสีน้ำตาลแทรกเป็นหลัก อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของการตกแต่งกระเบื้องเคลือบสีในยุคที่เซลจุกเติร์กเข้ามาปกครองเปอร์เซีย เดี๋ยวไปชมข้างในกันครับ โอเค ในเขตเมืองเก่าของยาสก็ จะมี ร้านค้ามากขึ้นนะครับ อย่างร้านนี้ก็อยู่บนเส้นทางเดินในเขตเมืองเก่า เป็นร้านขายเซรามิกที่ค่อนข้าง มีสินค้าหลากหลาย มีทั้งแจกันถ้วยโถโอชาม ภาชนะใส่เครื่องดื่ม ภาชนะใส่ของกิน หลากหลายรูปแบบครับ ชุดน้ำชา นี่ โบใส่ ผลไม้ หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็เป็นเครื่องเซรามิกที่คุณภาพดีนะครับ รูปแบบสวยงาม สีสันสะดุดตาทีเดียวครับ รวมถึงกระเบื้อง ต่างๆด้วยนะที่มีทั้ง ลวดลาย ดอกไม้สัตว์ อาฮูรามัสดา ดอกไม้ครับ แล้วก็แจกันต่างๆ หลากหลายรูปแบบครับอ่ะแล้วแต่ชอบนะ คนโทใส่เครื่องดื่มก็มี ถ้วย นี่ สำหรับคนที่ชอบเครื่องปั้นดินเผาชอบเซรามิก อ่ะก็เหมาะทีเดียวครับนะแวะชมได้อยู่ในเขตเมืองเก่าของ เมืองยาสนะครับ นี่คือจัตุรัสชักมัก ใจกลางเมืองยาสนะครับ เป็นไฮไลท์ เป็นแลนด์มาร์คสำหรับ ถ่ายรูปนะครับ อ่าอยู่ใจกลางเมืองเป็นลานอเนกประสงค์นะฮะมีกิจกรรมต่างๆมีเทศกาลมีอะไรต่างๆก็จะจัดกันที่นี่ นะแล้วด้านหลังในสุดก็จะเป็นซุ้มประตูที่ สร้างขึ้น นะเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คที่ดูสวยงามสมบูรณ์แบบนะเป็นจุดถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินของเมืองยาส และก็พิธีการสำคัญต่างๆมักจะเริ่มต้นกันที่นี่อย่างเช่นในเทศกาลอาชูรอที่จะถึงนี้ในเดือนกรกฎาคมปีนี้ก็จะ พิธีก็จะเริ่มกันที่นี่นะพิธีการใหญ่กันฮัลโหล ผู้คนก็จะออกมาร่วมพิธีกันที่นี่นะครับนะ มีการประดับประดาตกแต่งทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะและก็มีน้ำพุ สวยงามตอนกลางคืนก็มีการประดับไฟนะฮะแล้วก็ รอบๆก็จะสังเกตเห็นว่ามีเป็นเขตเมืองเก่าที่มีหอดักลมที่เป็นแท่งๆนี่คือหอดักลม เพื่อให้ อาคารข้างล่างมีลมพัดผ่านมีอากาศถ่ายเทแล้วก็เย็นสบายนะครับแต่ว่าจุดที่เห็นในภาพนี้เป็นจุด หอดักลมของอ่างเก็บน้ำใต้ดิน ที่เป็นน้ำดื่มน้ำใช้ประจำเมืองของเมืองยาสนะครับยังใช้ประโยชน์ได้อยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะน้ำที่เก็บในอ่างเก็บน้ำใต้ดินแห่งนี้ก็ยังสะอาดสะอ้านนะใช้ดื่มใช้ บริโภคได้นะครับนะนี่คือ จุดเช็คอินประจำเมือง ยาสนะที่ นักท่องเที่ยวทุกคนนะมีโอกาสก็แวะมา ถ่ายรูปกันนะมา เช็คอินกันที่นี่นะครับชักมักคอมเพล็กซ์หรือ จัตุรัสชักมักใจกลางเมืองยาสนั่นเองครับ <laughs> สวัสดีครับลุงเชนเองครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองเมบอด บน ดาดฟ้านารินคาสเซิล ที่เมืองเมบอดนะครับ นี่ภาพมุมสูงของเมืองเมบอด สวยงาม นี่ เมบอดก็เป็นเมืองเก่าอีกเมืองนึงครับอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเมืองยาส ประมาณศตวรรษที่สิบเอ็ดที่รุ่งเรืองขึ้นมาทางการค้า เมืองนี้ก็มีอาคารบ้านเรือนที่สวยงามรวมถึงปราสาทนารินด้วยที่เรายืนอยู่บน ดาดฟ้าของปราสาทแห่งนี้ นะมุมล่างก็จะเห็นปราสาทชั้นล่างชั้นสามชั้นสองชั้นสามลงไปนะครับเราอยู่บนดาดฟ้านะชั้นสี่ของปราสาทแล้วก็รอบๆก็คือเมืองเก่าของเมบอด นะ ยังใช้ดินเหนียวสร้างอาคารบ้านเรือนอยู่นะครับเป็นอาคารที่บูรณะในยุคนี้แหละแต่ก็ยังใช้วิธีเดิมก็คือสร้างด้วยอิฐ นะฮะแล้วก็ฉาบด้วยดินเหนียวโดยไม่ต้องทาสีเพราะฉะนั้นสีของเมืองนี้ก็จะเหมือนกันไปหมดเป็นสีดินแบบเดียวกันนะครับ ไกลออกไปก็จะเห็นภูเขานะซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ในถิ่นทะเลทราย นะครับ ที่ชื่อ คาเวีย เอลูตนะครับเป็นทะเลทรายใหญ่ทางด้าน ตะวันออกของประเทศอิหร่าน เมืองนี้เคยเป็นเมืองการค้าสำคัญคู่เคียงกับเมืองยาสมาก่อน ปัจจุบันนี้ก็มีเขตเมืองเก่าที่ กว้างใหญ่ พอๆกับเมืองยาส และก็เป็นเมืองหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมแวะมา โดยเฉพาะยิ่งแวะมาถ่ายภาพบน ดาดฟ้าของปราสาทที่ชื่อนารินคาสเซิลที่ลุงเชนกำลังยืนอยู่ตอนนี้แหละครับ